勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องชินอุลตร้าแมนรอบพิเศษนั่นเอง สำหรับของที่เราได้มาจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับ และสำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะให้ดูนะครับ นั่นก็คือ นี่เลย โปสเตอร์ชินอุลตร้าแมนนะครับ ก็เป็นโปสเตอร์ขนาด 50 คูณ 70 เซนเลยทีเดียวนะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูดิเนี่ย หลุดเฟรมเลยนะ ตัวโปสเตอร์นะครับ ก็จะมีแบบเป็นตัวละครหลักๆอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หน้าของชินอุลตร้าแมนใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะมีโลโก้ของชินอุลตร้าแมนแบบภาษาไทยด้วยนะครับผม นี่เลยนะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์เทคนิคพิเศษนะครับ เหนือจินตนาการนะ 22 กันยา 2565 ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการนะครับ นี่แล้วก็มีคำโปรยของหนังอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เหนือจินตนาการโรแมนติกและมิตรภาพนะครับ ตัวโปสเตอร์ก็เป็นกระดาษแบบมันๆนะ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงชิ้นที่2กันแล้วนะครับ สำหรับชิ้นที่2ที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่เลย Ticket beta capsule นะครับ อันนี้ก็เป็นตั๋วที่ทำออกมาในรูปแบบของ beta capsule shin ultraman นะ ขนาดก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเนี่ย ก็น่าจะ1ต่อ1เลยนะครับ แต่คือแบบผมเสียดายมากเลย ผมนึกว่ากระดาษมันจะหนากว่านี้นะครับผม อันนี้คือแบบดูค่อนข้างบางเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ ยังโอเคอยู่ครับ เป็นกระดาษมันๆนะ มันก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับเนี่ย มันก็ยังตั้งตรงได้นะครับ รายละเอียดก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะ แต่ถ้าดูแบบนี้เราคงจะไม่ถนัดกันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมุมถ่ายกันดีกว่านะครับ มาครับ กลับมาอยู่กันในมุมที่คุ้นเคยกันนะสำหรับเจ้า Ticket beta capsule shin ultraman อันนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับผมคือสกรีนที่แปลงร่างในเรื่องมาเลยนะครับเนี่ย สวยนะครับสวย นี่ความบางก็ประมาณนี้นะครับ บางๆนะ ไม่ได้หนาอะไร ด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้ชินอุลตร้าแมนแบบภาษาไทยด้วยนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันเลย ผมและชอบจริงๆโลโก้ คือแบบโลโก้มีความคล้ายคลึงกับแบบฉบับญี่ปุ่นมากนะครับ สวยงามมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบพวกวันที่ดูหนังที่นั่งอะไรงี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้เขียนให้นะ นี่รายละเอียด detail สวยงามมาก โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับของชิ้นต่อมานะครับ นี่เลยก็คือเราจะได้มาในรูปแบบของซองจดหมายแบบนี้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรนะครับผม ชึบ นี่เป็นโปสการ์ดนะครับ นี่ photocard อุลตร้าแมน ชินอุลตร้าแมนนะครับ ก็มีมาให้เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 4 ใบเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกเลยดีกว่านะครับ มาจังหวะนี้หันเลย นี่ ภาพแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้าเนรอนกานะครับ มีความน่ากลัวนะครับผม แม้ CG จะลอยไปนิดนะ ก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ นี่ รูปต่อมาเป็นอุลตร้าแมนนะครับ ปล่อยลำแสงสเปเซียมนะ แบบลำแสงสเปเซียมสวยงามมากนะครับ คือแบบคลาสสิกสุดๆนะ ดีครับดี ชินอุลตร้าแมน ต่อไปล่ะ นี่ต่อไปเป็นเจ้ากาโบร่านะครับ คือแบบกาโบร่าในเรื่องคือเท่มากนะครับผม คือหัวนี่เป็นสว่านมาเลยนะ สุดยอดมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เท่แล้วก็น่ากลัวนะครับ ใบสุดท้ายแล้วมา ชึบ อันนี้ก็เป็น ชินอุลตร้าแมนนะครับ ยืนตรงมาเชียว ด้านหลังนะก็เป็นโลโก้ชินอุลตร้าแมนนะครับ มีสัญลักษณ์ นี่ซึบุระยะนะครับผม สวยงามครับ ก็ได้รูปอุลตร้าแมนมา2และรูปสัตว์ประหลาดไคจูมาอีก2นะครับ โดยรวมถือว่าคุ้มค่านะ โอเค นั้นเดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงชิ้นที่4กันนะครับ สำหรับชิ้นนี้ก็คือ เจ้านี่เลยนะครับผม แฟ้มชินอุลตร้าแมนนะครับ เป็นแฟ้มกระดาษนะครับผม กระดาษมันๆนะครับ ก็เป็นแฟ้มแบบเรียบๆนะ ธีมสีฟ้า โลโก้ชินอุลตร้าแมนสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวอุลตร้าแมนยืนหันหลัง แล้วก็หันหน้ามาเล็กน้อยนะ สวยงามเลยนะครับ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ชินอุลตร้าแมนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เป็นแฟ้มเรียบๆเลยนะครับ ด้านในเปิดออกมา ก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็สามารถใส่กระดาษใส่อะไรได้นะครับ นี่ใส่อันนี้เข้าไป ตัวโปสการ์ดที่เราได้มา และก็ beta capsule นะครับนี่ก็ใส่ได้พอดีนะ คือตอนไปรับของเขาก็ให้มาแบบนี้แหละนะครับ นี่ แล้วก็ปิดไป โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับของที่ได้จากตั๋วหนังรอบพิเศษของชินอุลตร้าแมนนะ ก็มีทั้งหมด 4 อย่างเลยนะครับ นั่นก็คือตั๋ว beta capsule นะ โปสการ์ด1เซต แฟ้มกระดาษ A4 แล้วก็ตัวโปสเตอร์นะครับ ของแถมนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะสำหรับรอบพิเศษเนี่ยก็ฉายไปเมื่อวันที่ 10 กับ 11 กันยาที่ผ่านมานะครับ ใครที่ไม่ทันดูก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ารอบฉายปกติเนี่ยก็คือวันที่ 22 กันยานี้นะครับ ก็สามารถไปดูได้ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการนะครับผมแล้วก็วันที่ผมไปดูชินอุลตร้าแมนเนี่ย ผมก็ได้ไปที่งาน Ultra Hero Tour Southeast Asia มาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูของที่ได้จากงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลย เริ่มจากนี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับผมที่ได้จากการซื้อของในงานนี้นะ คือแบบไม่ว่าเราจะซื้ออะไรเขาก็จะแถมถุงให้เลยนะครับ ซื้อของเล็กของใหญ่ขนาดไหนก็คือได้ถุงเท่านี้แหละนะ นี่ รายละเอียดถุงก็เป็นตัวโปสเตอร์ของงานนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของบันไดนัมโคนะ แล้วก็โลโก้ ของฮามาชินะครับ แล้วก็บันไดนะ ถุงก็เป็นมันๆนะครับ สวยงาม ถุงหิ้วเนี่ยเป็นเชือกนะครับ ดีครับดี อันนี้ก็เป็นโลโก้แบบสีน้ำเงิน อีกด้านจะเป็นสีแดงนะครับ และด้านหลังก็เป็นโลโก้ตัวเริ่มเลยนะครับผม คือแบบซื้อของเพราะอยากได้ถุงเลยเนี่ย คือแบบผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าไปงานนี้ด้วยงบที่จำกัดนะ ก็เลยได้มานิดๆหน่อยๆนะครับ คือจริงๆอ่ะผมว่าจะซื้อไอตัว Tamashii Nation Box ขายครั้งแรกในงานเนี้ย ผมเลยแบบอยากได้มารีวิวนะ แต่คือผมไปของมันหมดแล้วนะครับ แล้วเขาบอกจะเติมของอาทิตย์หน้า ซึ่งผมก็คงไม่ได้ไปแล้วล่ะนะครับ ผมก็เลยแบบ ไหนๆไปงานนี้แล้วมันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านสักหน่อยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูของที่ผมซื้อมาเดี๋ยวให้ดูใบนี้ก่อนนะ นี่ในถุงก็จะมีใบนี้มาด้วยนะครับ เป็น ใบปลิวนะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลายของโปสเตอร์งานนะครับ คือสวยงามนะ เป็นกระดาษมันๆนะครับ นี่เป็นโปสเตอร์ขนาดเล็กได้เลยนะเนี่ย A4 นะครับ นี่ สวยงามมาก ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็น ของเล่นนะครับ ของทามาชิที่มีวางจำหน่ายแล้วก็ pre-order ในงานนะครับ ตัว pre-order เนี่ยก็คือนี่เลย Ultraman Decker Flash Type นะครับ SF Figuarts นะ แล้วก็มีเป็นนี่ Figure Zero Ultraman Tiga นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย Figuarts Mini นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของงานนี้เลยนี่ Tamashii Nation Box นะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูของที่ ผมได้มาจากงานนี้กันเลยนะครับ และสิ่งที่ผมซื้อมาจากงานนี้นั่นก็คือ นี่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Figuarts มินิมานากะเคนโกะนะครับ ตัวเล็กๆ น่ารักนะครับผม คือใครอยากให้ผมรีวิวเจ้านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ผมก็ได้อันนี้มาเนี่ยแหละ กล่องเดียวนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องชินอุลตร้าแมนรอบพิเศษนะครับ คือแบบได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นอกจากจะได้ของจากเซตของตัวหนังรอบพิเศษชินอุลตร้าแมนแล้วยังได้ของจากงาน Ultra Hero Tour Southeast Asia ด้วยนะครับ คือแบบมันโดน 2 ต่อเลยนะครับ ใครไปงาน นี้ก็คือต้องดูชินอุลตร้าแมน หรือใครไปดูชินอุลตร้าแมนก็ต้องมางานนี้นะครับ นะแฟนๆอุลตร้าแมนนี่ห้ามพลาดเลยนะครับผม และคือแบบ สำหรับหนังเรื่องชินอุลตร้าแมนเนี่ย ผมได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะครับ คือแบบมันมีความรู้สึกเก่าๆกลับมา ตั้งแต่แบบโลโก้มันขึ้นมาเลยนะครับ คือแบบหนังเริ่มฉายปุ๊บ ความรู้สึกเก่าๆเนี่ยคือกลับเข้ามาเลยนะครับ คือผมได้ดูอุลตร้าแมนรุ่นแรกเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ แล้วคือแบบมันชวนคิดถึงนะทั้งเสียงเพลงหรือแบบ การต่อสู้อะไรเงี้ย คือแบบถ้าเราเห็นฉากนี้เราก็จะแบบอ๋อไอ้ฉากนี้เราเคยเห็นมันเป๊ะ โอ้โห เป๊ะมาก คืออันไหนที่เป๊ะมันก็คือเป๊ะไปเลยนะครับ แต่คือแบบ โดยรวมคือดีนะครับผม ใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ หรือใครที่ไม่ได้ดูอุลตร้าแมนหรือตามอุลตร้าแมนรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ดูได้เหมือนกันนะ ก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นแฟนๆรุ่นใหม่หรือแฟนๆรุ่นเก่าเนี่ยก็สามารถสนุกไปกับชินอุลตร้าแมนได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับรอบฉายปกติเนี่ยวันที่ 22 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย